โอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็มีไก่ทอดนะครับ จาก คุณอ้อมนะครับรูทีนแซนะครับ ให้นำมา แจกนะครับ ที่ ยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็นักข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับลุงพลป้าแตน นะครับ เอฟ ซี ที่ผ่านไปผ่านมาในละแวกนี้นะครับ ได้ทานกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยกล้วยทอดนะครับ แต่เป็นไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดหม้อใหญ่ๆเลยนะครับ ผม เนาะไก่ทอดหม้อใหญ่ๆเลย นะครับ นี่ก็มีลูกชิ้น ด้วยนะครับ ผมมีลูกชิ้นมีไก่ทอดนะครับ นิวก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อที่จะทอดแล้วก็ เอาไว้ให้เป็นอาหารเที่ยงในวันนี้นะครับ ผม ซึ่งก็จะมี สื่อมวลชนหลายๆช่องเลยนะครับ ที่มาณบริเวณ หน้าร้านกาแฟกกอกแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะแถลงข่าวกันอยู่หน้าบ้านลุงนะครับ ผม ผมก็ช่วยน้องนิวเขา ขายน้ำนะครับ ผม ตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวไว้ทางนี้ด้วยนะครับ เนาะ กับข้าวไว้ด้วย ขอบคุณคุณอ้อมนะครับ จากรูทีนแซนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาก็เข้าไป สั่งได้นะครับ ทางเพจของรูทีนแซนะครับผม เนาะหรือว่าทางร้านกาแฟกกอกของเราก็ สั่งได้นะครับรูทีนแซนะครับผม สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ในการ เอา ให้เราเป็นสะพานบุญทำไก่ทอดนะครับ มาแจกในวันนี้นะครับ บรรยากาศทั่วทั่วไปตอนนี้ก็ เยอะเลยนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ คนเต็มไปหมดเลย ฝั่งทางนู้นนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้รถก็ค่อนข้างมากันเยอะนะครับ มาเยอะนะครับ วันนี้เยอะ บริเวณแถวหน้าร้านกาแฟนี่ก็ จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ฝั่งทางนู้นก็เป็นจุดตรวจคัดกรองนะครับ จุดตรวจคัดกรอง โควิดนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วไปในวันนี้นะครับ วันนี้ยรถเยอะเป็นพิเศษนะครับ <coughs> เนื่องจากว่าก็ยัง มีคนเข้ามา บวงรำบวงสรวงนะครับ นี่ก็เป็นรถนักข่าว เต็มหน้าร้านกาแฟนะครับ ส่วนร้านเราก็เป็นสถานที่จอด รถของสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ หลายๆแขนงเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ร้าน กาแฟกกอกก็ ให้บริการสถานที่จอดรถ จอดลาเข้าห้องน้ำนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุดตรวจคัดกรองโควิดนะครับ ก่อนเข้ามาในพื้นที่ก็จะมีจุดตรวจคัดกรองโควิดณบริเวณแห่งนี้นะครับผม อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปวันนี้ลมแรงเป็นพิเศษเลยนะครับลมแรงมากๆเลย นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องกาแฟกกอกเราด้วยนะครับ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วตอนนี้ สวัสดีครับ